สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมาแกะกล่องกับเจ้าตัว Infinix Note 50s 5G กับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มจริงครับ กับราคาที่โคตรคุ้มตัวนี้ 7,999 บาทครับ มาพร้อมกับตัวหน้าจอ 3D Curve 144 Hz หน้าจอ AMOLED 6.78 นิ้ว Full HD Plus พร้อมกับ CPU ที่มีความเร็วความแรงจริงครับ กับตัว MediaTek Dimensity 7300 Ultimate พร้อมกับแรม8 กิกบวกเพิ่ม8 กิกเป็น 16 กิกกับความจุ 256 กิกตัวนี้พร้อมกับมี Infinix AI มาให้เราด้วย แล้วก็สามารถกันฝุ่นกันน้ำที่ IP64 พร้อมกับตัว Android 15 หรือว่า XOS 15 ครับ แล้วก็ลำโพงคู่แบบตัว JBL ให้เราด้วย ถือว่าจัดเต็มจริงครับ พร้อมกับตัวกล้องหลังเลนส์ของ Sony IMX 682 ความคมชัดสูงถึง 60 พิกเซล ถือว่าจัดเต็มมาก พร้อมกับการถ่ายวิดีโอ 4K ครับ แล้วก็ดีไซน์แบบตัว premium design ถือว่าตัว Note 50s 5G ตัวนี้ทำออกมาได้อย่าง Perfect จริงครับ มาพร้อมกับแบตให้มา 5,200 มิลลิแอมป์ครับ แล้วก็fast charge สูงถึง 45 วัตต์ พีจะทำการแกะกล่องกับสี Titanium Grey เลยนะครับ ซึ่งเป็นการแกะกล่องครั้งแรกของพีกับตัวนี้กับงบ 7,999 บาทนะครับ พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่เป็นเครื่องศูนย์ไทย ประกันศูนย์ไทย ตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้าปลอดภัยในการสั่งซื้อผมสามารถกดสั่งได้นะครับ มาดูว่าตัวดีไซน์ของตัวเครื่องเป็นอย่างไรบ้างในการสัมผัสครั้งแรกครับผมรู้สึกตื่นเต้นจริงครับนี่ครับ อันนี้คือบริเวณของกล่องเขียนว่า Infinix ครับผมนี่ครับ นี่ปึ๊บ ซึ่งดีไซน์ของกล่องคือ packaging Infinix ทำออกมาถือว่า perfect มากครับ มีความสวยงามในการออกแบบจริงครับ ตัวนี้หน้าจอให้มาเป็นหน้าจอ Gorilla Glass เวอร์ชัน5 ด้วยผมตัวนี้ให้มาถือว่าจัดเต็มมีตาคุดเรียบร้อยนะครับ ผมเป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับ กับสี Titanium Grey นะครับผมตัวนี้นะนี่ครับ เขียนว่า 50 นะครับผมตัวนี้ Note 50s 5G นะครับนี่ผมเขียนว่า Infinix AI นะครับผมตัวนี้นะครับมี AI สามารถทำการลบวัตถุในการถ่ายรูปภาพให้เราด้วยผมตัวนี้นี่อันนี้คือตัวกล่องนะผมคืออันนี้เป็นเข็มจิ้มซิมนะครับนี่ให้เราครับผมแล้วก็มีเคสครับซึ่งถือว่า Infinix ให้มาดีมากคือแถมตัวเคสให้เราในกล่องให้เราเรียบร้อยผมตัวนี้นี่ครับเป็นเคสที่ในการดีไซน์ก็ถือว่ามีความสวยงามถือว่าเก็บ detail ในการออกแบบตัวเคสถือว่าใส่ใจนะผมตัวนี้นะนี่เขียนว่า Infinix ครับผม 5G Plus นะครับผมตัวนี้นะครับนี่ นี่ครับ มาพร้อมกับตัวดีไซน์ของตัว 3D Curve ของหน้าจอนะครับ มาดูว่าอุปกรณ์ในกล่องจะมีอะไรบ้างนะครับผมตัวนี้นะนี่ครับผม อันนี้เป็นหัวชาร์จครับ ซึ่งดีมากให้หัวชาร์จในการ fast charge สูงสุดถึง 45 วัตต์มาให้เราเลย ถือว่า Infinix ใส่ใจมากผมตัวนี้นะครับ นี่พร้อมกับตัวสายชาร์จผมให้เราเป็นพอร์ตสายชาร์จในการใช้งานคือ Type A to C ให้เรามาเรียบร้อย ผมก็จะมีโลโก้ของ Infinix AI ผมให้เรานะครับ ซึ่งก็ถือว่าตัว packaging ก็ดูหรูหรานะครับผมตัวนี้แล้วก็มาดูว่า body ของตัวเครื่องเป็นอย่างไรบ้างครับ พี่อยากสัมผัสตัวนี้มากครับ หูผิวสัมผัสขอบคือขอบเข้ากับตัวรูปลักษณ์ของมือเรามากเลยครับถือว่า Infinix ใส่ใจในการออกแบบตัวเครื่องตัวนี้จริงครับ พี่ขอลอกตัวนี้ออกเลยนะครับ ตัวเครื่องอย่างสวยครับ Infinix Note 50s 5G ตัวนี้ดีไซน์มีความสวยงามจริงครับ รู้สึกว่าตัวเครื่องให้มาถือว่าเบาจริงครับ 180 กรัม พร้อมกับความบาง 7.65 มิลลิเมตรครับถือว่าเก็บ detail ในการออกแบบตัวเครื่องได้อย่างลงตัวจริงครับ โห มีความหรูหรามากครับ ถือว่าเกรดวัสดุที่ให้มาถือว่ามีความแข็งแรง งานประกอบ Infinix ทำงานประกอบออกมาถือว่า perfect มากเลยครับผมตัวนี้ พี่ชอบในการดีไซน์ของตัวโมดูลกล้องมาก รู้สึกว่าในการเก็บ detail ตัวนี้ถือว่ามีความสวยงามจริงครับ นี่ บอกเลยว่าตัวกล้องให้มาสวยมาก อันนี้ขอชื่นชมในการออกแบบจาก Infinix ผมเขียนว่าตัว JBL กับลำโพงคู่ของผมตัวนี้ให้เรามานะครับ นี่ดีไซน์สวยงามมากครับ กับสี Titanium Grey ตัวนี้ผมมาพร้อมกับตัว Wi-Fi ที่ support เป็น Wi-Fi เวอร์ชัน6 Wi-Fi 5 และ Wi-Fi 4 ให้เรามาถือว่าจัดเต็มจริงครับ กับบลูทูธเวอร์ชัน5.4 ในการเชื่อมต่อก็ถือว่าเพียงพอมากเลยครับผมตัวนี้นะครับ นี่ดีไซน์อย่างสวยอ่ะ พี่ชอบในการดีไซน์ของตัวเครื่องมาก เวลาจับครับดูดีผมตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าสุดมาก นี่ให้มาถือว่าโอ้บอกเลยว่า work มากครับ ซึ่งพี่ชอบในการดีไซน์ของตัวเครื่องตัวนี้มากเลยครับ มันมีการเก็บ detail ในการออกแบบได้อย่างลงตัวจริงครับ บอกเลยว่า Infinix ใส่ใจในการออกแบบตัวนี้มากเลยครับ โห เก็บ detail ได้อย่างลงตัวจริงครับ ตัวหน้าจอให้มามีความสวยงาม แล้วก็ติดฟิล์มมาจากโรงงานเรียบร้อยตัวนี้ ถือว่าให้มาสุดมาก มาดูว่าช่องใส่ซิมเป็นอย่างไรบ้างกับเจ้าตัว Note 50s 5G นะครับผมตัวนี้นะครับนี่ อันนี้ช่องผมใส่ซิมสามารถทำการใส่ 2 ซิมได้รองรับคลื่น 5G ผมตัวนี้ให้เรามาถือว่าเพียงพอมาก พร้อมกับความจุให้มาถือว่าเยอะจริง 256 กิกครับ ดีไซน์อะอย่างสวยผมในเรื่องการดีไซน์ พี่มองเลยว่า Infinix ทำตัวนี้ออกมาในปี 2025 ถือว่าเก็บ detail ทุกอย่าง perfect จริงครับ สวยงามมากครับ พี่ทำการเปิดเครื่องผมโดยการกดปุ่ม power ค้างไว้นะครับ นี่มีปุ่ม power มีปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงให้เรานะครับผมตัวนี้เห็นว่าเขียนว่า Infinix ครับผมตัวนี้เป็นตัว Android 15 หรือว่า SOS 15 นะครับผมนี้พร้อมกับกล้องหน้าแบบเจาะรูให้มา 13 ล้านนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าเพียงพอในการใช้งานจริงครับนี่ อันนี้คือเคสครับ ถ้าใส่เคสผมตัวนี้ที่ให้มาในกล่องครับ ก็ถือว่าตัวเคสโชว์ body เครื่องออกมาได้อย่างมีความสวยงามจริงครับ ตัดกับตัวโมดูลกล้องทำให้ตัวเคสที่ให้มาถือว่าดีไซน์สวยจริงครับ ตัวนี้นะ บอกเลยว่าดีไซน์อย่างสวยอ่ะ ซึ่งในการเจาะรูในการของใช้ตัวเคสถือว่าทำออกมา perfect มากครับ ซึ่งพีชอบ UI ในปีนี้ของตัว Infinix จริงครับ UI คือมีความดูดีมากครับผมตัวนี้ดูหน้าจอผมสีสันดีมากกับหน้าจอ AMOLED ครับ สู้แสงสับพีถือว่าสู้แสงดีจริง แล้วก็ support ตัวเป็นภาษาไทยนะครับผมตัวนี้ก็แอปพลิเคชันธนาคารตัวนี้ก็สามารถทำการ support เป็นภาษาไทยด้วยนะครับผมตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริงครับ นี่เราก็ตั้งค่าเป็นภาษาไทยนะครับ เรียบร้อย แล้วก็ข้ามผมใส่ซิม ถือว่าอันนี้คือดีจริงครับ Wi-Fi ก็ support เป็น Wi-Fi ถึง 4 Wi-Fi 5 และ Wi-Fi 6นะครับผมตัวนี้พี่จะขอเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi 5 เลยนะครับ นี่เห็นว่าในการกด Connect แล้วก็ในการรับขึ้นสัญญาณ Wi-Fi ตัวนี้รับขึ้นสัญญาณ Wi-Fi ได้ดีจริงครับแล้วผมพี่ก็ทำการ Connect กับตัว Wi-Fi 5 นะครับ ก็ถือว่าในการกดในการทัชตัว Infinix ทำออกมาได้อย่าง Perfect จริงครับ อันนี้ขอชื่นชมตัว Infinix จริงๆนะครับ นี่พี่ชอบตัวหน้าจอมาก สีสันอย่างสวยและขอบจอมีความบาง ดีไซน์มีความพรีเมียมเข้ากับตัวหน้าจอกับรูปลักษณ์ด้านหลังมากนะครับผมถือว่าตัวนี้ทำออกมา perfect มากครับ นี่อันนี้คือรอสักครู่ในการ set up ตัวเครื่องนะครับ เราสามารถทำการสแกนนิ้วมือผมบริเวณหน้าจอได้หรือว่าการปลดล็อกด้วยใบหน้าตัวนี้สามารถทำได้ ถือว่าให้มาสุดจริงครับ เราสามารถตั้งค่าการนำทางของระบบเป็นท่าทางหรือ 3 ปุ่มตัวนี้สามารถทำการตั้งค่าได้เช่นกันนะครับ พี่ก็กดถัดไปนะครับผมตัวนี้ซึ่งบอกเลยว่า UI ของ SOS เวอร์ชัน15 ดูดีมากครับ แล้วก็ support กับภาษาไทย 100% หูหน้าจออย่างสวยครับ หน้าจอมีความสวยงามจริงครับ ขอชื่นชมกับเจ้าตัว Infinix Note 50s 5G จริงครับ พี่รู้สึกว่าในการเก็บ detail ของหน้าจอสีสันให้มาถือว่าสู้แสงได้ดีมากอันนี้ขอชื่นชมนะครับ นี่ปรับตัวแสงได้หรือว่าปิดเปิด auto ของแสงได้ผ่าน UI ถือว่า UI มีความแบบดูดีมากครับ โห ใช้งานได้อย่าง work จริงอ่ะ โห สุดยอดมากเลยผมจับเจ้าตัว Note 50s 5G ตัวนี้นะครับนี่ความ smooth บอกเลยว่าหน้าจอสามารถทำการ touch สูงสุดก็คือ 144 Hz คิดดูว่า touch ดีมากขนาดพีเพิ่งเปิดเครื่องมา CPU ขับเคลื่อนออกมาถือว่าสุดจริงกับเจ้าตัว Dimensity 730 Ultimate ครับ กับแรมเพิ่มได้ตัวนี้คือนี่ครับผม3 กิก 5 กิก 8 กิกได้เพิ่มแรมพัดสูงสุดในการบวกเพิ่มคือ 16 กิกบอกเลยว่าสุดจริงครับ พร้อมกับตัวกล้องหลังเป็นเลนส์ของ Sony ให้เรามาจัดเต็มจริงกับความคมชัด 60 พิกเซล พร้อมกับกล้องหน้า 13 ล้านกับแบต 5,200 มิลลิแอมกับหน้าจอ Full HD Plus นะผมตัวนี้ให้มาถือว่าจัดเต็มมากแล้วก็มีตัว Infinix AI มาให้เราด้วย สามารถเป็นตัวช่วยในการโทรในการแปลภาษาหรือว่าในการช่วยต่างๆ ซึ่ง AI บอกเลยว่าสุดจริงครับ แล้วก็มีการสรุปการบันทึกด้วยในการถอดข้อความจากการสร้างของการบันทึกเสียง ถือว่า AI สุดจริง เฮ้ยทำมาดีมากอันนี้ขอชื่นชมนะครับ นี่ความลื่นไหล ซึ่งหน้าจอมีความลื่นไหลจริงครับ สามารถปรับตัวธีมมืดธีมสว่างด้วยถือว่า Infinix ใส่ใจกับตัวนี้จริงครับ นี่ ซึ่งพีชอบมากในการออกแบบของตัวเครื่องครับและของหน้าจอ รู้สึกว่า touch ดีจริง สามารถปรับตัวอัตโนมัติของ refresh หรือว่าปรับเป็น 60 หรือว่าปรับ 114 Hz ส่วนตัว P ปรับจัดเต็มเลยครับผมตัวนี้ 114 Hz เพราะว่าแบตให้มา 5,200 แอมป์หรือว่า 1 วันเพียงพอมากครับ นี่อันนี้คือ UI ของการตั้งค่าครับ ถือว่าให้มาในการตั้งค่าง่ายดายมาก แล้วก็มีการปรับตัว Equalizer ของเสียงผมสามารถปรับได้เพิ่มเติมได้ ซึ่งให้มาก็ถือว่าเพียงพอครับ แล้วก็มีฟังก์ชันพิเศษของตัวนี้ผม ซึ่งเป็นฟังก์ชันพิเศษที่พี่รู้สึกว่าให้มาดีมากในการชาร์จครับ ตัวนี้มีตัว Dynamic Bar ด้วยผมในการชาร์จก็คือเราสามารถทำการชาร์จตัวนี้จะแจ้งเตือนบริเวณกล้องให้เราผมบอกเลยว่าสุดจริง เช่นพี่ทำการชาร์จตัวแบตนะครับ นี่เสียบปุ๊บแบบนี้ตัวเครื่องก็จะขึ้นมาว่าเรากำลังใช้ตัว All Round Fast Charge อยู่หรือว่าการ Fast Charge ของเจ้าตัว Infinix ตัวนี้ผมบอกเลยว่าสุดจริงครับผมนวัตกรรม Infinix ให้มาดีมากครับผมในการใช้งาน สามารถโคลนแอป สามารถแบ่งหน้าจอ สามารถใช้หน้าต่างลอยได้ ถือว่าให้มาดีมาก อันนี้ขอชื่นชมเห็นว่ามี X Clone ด้วยนะครับ นี่ แล้วก็ผมตัวนี้มีไฟแบบ Halo ด้วยนะผมในการใช้งานนี่ครับ บอกว่าเป็นไฟที่พี่รู้สึกว่ามีความสวยงามมาก แล้วโชว์ไฟออกมาถือว่าสมบูรณ์แบบจริงครับ ในการเปิดไฟตัวนี้มีความสวยงามมากครับ โหเข้ากับตัวโมดูลกล้อง ถือว่าตัว Infinix Note 50s 5G ตัวนี้ทำออกมา perfect มากครับผมในการถ่ายรูปในการแจ้งเตือนก็จะมีไฟขึ้นให้เรานะครับผมถือว่าเพียงพอมากผมตัวนี้เนาะซึ่งว่าเป็นมือถือที่ perfect มากตัวหนึ่งที่พีสัมผัสครั้งแรกในการแกะกล่อง รู้สึกว่าให้มาจัดเต็มจริงครับ กับตัวกล้องมาดูว่าเมนูของตัวกล้องมีอย่างไรบ้างผมมีการถ่าย vlog โหดีมากอันนี้ขอชื่นชม มีการถ่ายวิดีโอสามารถถ่ายสูงสุดคือนี่ครับผม 4K 30 เฟรมด้วย ก็ถือว่าให้เรามาจัดเต็มในการถ่าย 4K 30 เฟรม กับคุณภาพของเลนส์โซนี่ในการจับโฟกัส บอกเลยว่าจับโฟกัสดีแน่นอนนะครับผมตัวนี้พร้อมกับตัว AI Cam ผมนี่ครับโหภาพอย่างชัด ภาพสีสวยมากครับ confirm เลยว่าภาพสีอย่างสวยนี้พี่ถ่ายที่ความคมชัด 64 ล้านพิกเซลนะครับ โหอย่างสวยอ่ะพี่ชอบ skin tone ของตัวกล้องมากเลยครับ โหสวยงามมากครับ แล้วก็มีโหมดประสิทธิภาพในที่มืดให้เราเรียบร้อย ถือว่าอันนี้ดีมากขอชื่นชมครับ แล้วก็มีโหมดในการถ่ายภาพบุคคลของผมตัวนี้ให้เราด้วย มีครับผมปรับตัว skin tone หรือว่าปรับการใช้โหมดภาพบุคคลได้ในการถ่าย เช่น หมวดรักจบการศึกษาหรือว่าสมัยเด็กนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าให้เรามาดีนะครับผมอันนี้นะครับ นี่ผมว่ามีการย้อนหลังในการกดด้วยโหถือว่านี้ขอชื่นชมผมในการใส่ใจจริงๆครับผมในฟังก์ชันของตัวกล้องมี Sky Shot มีวิดีโอคู่ มีพนว่ามีหมวดมืออาชีพให้เราเรียบร้อย ถือว่าให้มาจัดเต็มจริงตัวนี้นะครับ โหอย่างแจ่มอ่ะพี่รู้สึกว่าให้มาสุดมาก แล้วสีสันของหน้าจอแสดงผลรูปภาพออกมา ถือว่า perfect จริงครับถือว่า Infinix Note 50s 5G ทำออกมา perfect มากเลยครับ ดูผมสีสันของหน้าจอมีความสวยงาม แล้วก็เก็บ detail ในการออกแบบมาดูว่ากล้องหน้าเป็นอย่างไรนะครับ บอกเลยว่ากล้องหน้าอย่างสวยผมกับตัวนี้ให้มาถือว่าสุดมากกับความคมชัดสับพีนะ ถือว่าเพียงพอมากกับกล้องหน้าให้มา 13 ล้านนะครับ โหกล้องหน้าเก็บ detail ของตัวความคมชัดได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงครับ ซึ่งพี่รู้สึกว้าวมากกับกล้องหน้าหลัง Infinix Note 50s 5G ให้มาถือว่า perfect มาก มาดูว่าลำโพง 2 ตัวของตัว JBL เสียงจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มาฟังเสียงกับเจ้าตัว Infinix Note 50s 5G เลยนะครับ
You can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
ถือว่าลำโพงเสียงดีจริงครับ ซึ่งพีไปสัมผัสมาเมื่อสักครู่ รู้สึกว่าเสียงเบสเสียงกลางให้มาถือว่าจัดเต็มจริงสำหรับคุณภาพตัวนี้ confirm เลยว่าเรื่องเสียงถือว่าสบายหายห่วงตัวนี้นะครับ และพีชอบในการทำการโคลนแอปในการแบ่งหน้าจอมาก ซึ่งฟังก์ชันตัวนี้สามารถใช้งานตัว multi ครับผม Windows ด้วย ซึ่งในการกดในการ touch มันมีความ smooth ในการกดในการ touch มาก ถือว่า Infinix ให้มาเพียงพอต่อการใช้งานจริงครับนี่มีความลื่นไหล มีความ smooth มากครับ อันนี้ขอชื่นชมจริงครับ เดี๋ยวผมสามารถทำการใช้หน้าจอแยกบริเวณด้านบนของตัวเครื่องหรือว่าด้านล่างด้านขวานะครับ แล้วก็ซ้ายขวาให้เรามาถือว่าจบจริงตัวนี้ครับนี่ครับ อันนี้คือฟังก์ชันของการ support เช่นพี่ทำการ support ในการเชื่อมต่อในการแบบนี่ครับผมใช้งานของจอ ซึ่งมันมีความ smooth มาก หน้าจอทำออกมาถือว่า perfect มากครับผมสำหรับการเล่นเกมกับเจ้าตัว Infinix Note 50s 5G กับ CPU ที่มีความเร็วความแรงจริงครับ กับตัว MediaTek Dimensity 730 Ultimate เล่นเกม PUBG ปรับสูงสุดบอกเลยว่าสบายหายห่วง ไจโรถือว่าดีมากเพราะว่า Infinix Collab กับเกม PUBG Mobile ทำให้การเล่นเกม PUBG Mobile สามารถปรับสูงสุดและความลื่นไหลบอกเลยว่าตัวนี้ให้มาสุดจริง ลำโพงดีมาก สามารถรู้ว่าศัตรูอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวา ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์มากสำหรับพี่ใช้งานมาถือว่าสุดจริงในเรื่องการเล่นเกมครับผมตัวนี้เกม ROV ปรับสูงสุดก็ถือว่าสบายหายห่วง จัดการความร้อนดีมากสำหรับตัวนี้ผม CPU ให้มาถือว่าเร็วจริงครับ เกม Genshin Impact ปรับกลางๆไปหาสูง ถือว่ามีความลื่นไหลมากในการปรับในการทัชถือว่าสุดจริงกับตัวนี้ CPU ถือว่าแรงเพียงพอต่อการเล่นเกมจริงครับ มุมมองพีนะ ตัวนี้ให้มาเพียงพอจริงครับ แล้วก็หน้าจอก็แสดงผลออกมาถือว่าสมบูรณ์แบบมากกับเจ้าตัว Infinix Note 50s 5G กับงบ 7,999 บาทนะครับ พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่เป็นเครื่องศูนย์ไทย ประกันศูนย์ไทย ตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อหรือกดที่ตะกร้าสินค้าที่พีทำการปักไว้ผม วันนี้พีจะขอจบคลิปในการแกะกล่องนะครับผมเพียงนี้รอชมคลิปรีวิวเต็มในช่อง PrePlay ได้ผมสวัสดีขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมให้สับพีนะสวัสดีขอบคุณครับ